เตรียมเครื่องให้พร้อม ผัดกระเทียมกลีบและกระเทียมโทนกับน้ำเปล่าไม่ใช้น้ำมันโดอ้วน ใส่ไก่เนื้อน่องถ้าอยากใส่เนื้อหมูเนื้อหมาก็พอไหวฮะ ใส่น้ำเปล่านิดนึงได้ผัดชิวๆ หม้อไม่ค่อยแรงรอสักหน่อยให้ไก่สุก ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มรสชาติให้จับใจ ผัดไปอย่าบ่น ปิดฝาสักแป๊บ ใส่เต้าเจี้ยวอย่าใส่เยอะโดเปลือง ใส่ซอสหอยนางรมยี่ห้อไฮอาภาพร ใส่ขิงมันโลด ผัดไปอย่าบ่น ใส่เห็ดจริงๆตามสูตรเป็นเห็ดฟางกับเห็ดหูหนูแต่มันหมดเอาอันนี้แก้ขัด ใส่ต้นหอมพริกชี้ฟ้าถ้าไม่ชี้ฟ้าก็ชี้ดินได้ ผัดผัดไป ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มความสีและหอมสักหน่อย น้ำปลานิดเดียวนิดเดียวจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งพี่ ปิดฝาปรุงรสตามชอบอันนี้คืออร่อยแล้วฟลุกโคตร